แป๊บนึงโอเค โอเคแชร์แล้วนะแชร์แล้วนะ อ่า ผมว่ามานะไม่น่าจะมาก่อนนะ ดูส่งไม่ค่อยดี เอ่อไปหนึ่งหนึ่งศูนย์ก่อนแล้วกัน เฮ้ย อย่าให้เกาะไปทิว ดูแบบ มันดูเงียบเหงาเอ้ย เนี่ย ขยับแล้วดูดี ทิวไม่ได้จะกดพี่ไหมวะ เฮ้ยผ่านแล้วเว้ย คือแล้วมันผ่านซามูไรอีกตัวย้ายหนีเลยนะ ใจคอไม่ค่อยดีเลยทิว คือ double ซามูไรนี่คือแบบเป็นเบอร์เกอร์ใช่ไหมทิว ดู ดูไม่ดีย้ายไปเกาะ ขอสูดหายใจแป๊บ ขอสูดหายใจแป๊บ <laughs> ทำไมล่ะทำไมมันดูแบบ มันดูใจไม่ค่อยดีเลยอะ ไปโซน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 สกอร์ส้มมาด้วยนะ เฮ้ยเหรียญมันเท่าไหร่วะ เวอร์สตีพรุ่งนี้ไม่ทิว <laughs> ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ ทิวตัวสั่นเลย <laughs> คือระดับหมื่นหมื่นเจ็ดอ่ะมันต้องได้แน่ๆตัวหนึ่งอ่ะแต่ไม่ใช่ดีเคไฟนะ คือตอนนี้เอาแบบให้มันผ่าก่อนไหม โอเคไม่ผ่าเลยเว้ย โอเคเราต้องเราต้องพักเบรกมันนิดนึง มี channel ให้เลือกไหมทิว ยังไม่ผ่าแบบ โอ้โห เอาซามูไรรวมให้กูสักตัวไหมเครียดเต็มบ้านแล้ว เฮ้ย คือตอนนี้ขอแค่มันผ่าสักใบนะ หนึ่งหนึ่งสอง โห ใจคอไม่ค่อยดีเลยนะ channel นี้ มีวิธีไหนไหมวะทิว ถ้าถ้าได้นี่จะเต้นให้ดูเลยนะ มันผ่ายากขนาดนี้เลยเหรอเกมนี้ โอ้ย มันยังไม่แตก ห้าดาวให้สักทีมันมันเป็นร้อยแล้วนะเว้ยเป็นร้อยนะ แล้วมันมันต้องเบิ้ลวะ <laughs> กี่ร้อยแล้ววะ คือทีมปากสั่นแล้วจริงๆ เอ้า เอาหลุด หลุดเฉยเลย คืออะไรอ่ะทำไมอยู่ดีๆหลุดเฉยเลยอ่ะ ทีเล่นของเปล่า เท่าไหร่แล้ววะ โอ้แปดสิบกว่าตัวแล้วนะทิว แล้วแต่ก็ ก็ก็ผ่าไปเท่าไหร่นะผ่าไปสี่แล้วใช่ไหม แจ็คสองงูสอง ผ่าโนบิสยังไม่น่าเกลียดนะนี่มันคือมัน ให้ตัวอะไรมาก็ไม่รู้ โอ้โหโคตรจาง ไปเมื่อกี้หนึ่งหนึ่งสองดูดีนะ ไอทิวหมื่นหนึ่งมันต้องได้แหละทิวเชื่อพี่ พี่รู้พี่เรียนมา พี่เคยหมื่นแปดไม่ได้อะเออเคยหมื่นแปดให้เพชรเปิดไม่ได้ คือพี่ต้องไปทำบุญไหมวะ หรือว่าเราไม่ควรแบบรัวๆไหม <laughs> ครับพี่เสียงอะไร มูอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย แต่มันอาจจะมาแบบครึ่งหลังก็ได้ทิวแบบมาทีเดียวสามตัวติด เคเต็มละ หาไอ้แท่น เก็บมันหนึ่ง ให้มันต้องได้อยู่แล้วมันต้องได้อยู่แล้วมันต้องได้อยู่แล้วหาแท่งเก็บมอนไม่เจอเอา เอางี้แล้วกัน ห้าตัว ร้อยสิบเก้าผ่าห้า คือสี่ดาวได้อนุบิดไฟยังดูดีนะไม่ให้ด้วยโคตรงกเลย เนี่ยทำอีนุสบายเลยนะ ปลอบใจกับตัวเองกันไปนะ เนี่ยทำยักษ์ลมก็ดีนะเนี่ยเห็นไหมถ้าไม่ใช่พี่ เปิดให้จะได้ไหมขนาดนี้ <laughs> ที่พวกกูเปิดเองก็ได้พี่ เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดไหม ชนะคนขี่ไม่ได้ย้ายปุ๊บปลด ไม่ผ่า เยี่ยม เฮ้ยทำไมมัน เงียบขนาดนี้ฟรา คือแบบได้ผู้กันลมมาสักตัวจะแบบสบายใจนะ เอาวะอย่างน้อยก็ไม่ซ้ำตัวเดิม Channel สิบสองเหรอลัง ลองสิบสองลองสิบสอง เท่าไหร่แล้วอะโอ้โหเปิดเป็นพันไปแล้วนะ หลายพันแล้วด้วยไม่ใช่เป็นพันหลายพันแล้วนะ ทิวขอสักเลขทิวขอสักเลข เนี่ยมันมาเบิ้ลทุกตัวเลยเว้ย ไอ้เพชรบอกหนึ่งหนึ่งศูนย์ได้ ผ่าแล้วก็หนีนะถ้าผ่าแล้วไม่ได้ห้าดาวเราก็หนีใช่ไหม อ่าดูเสียเพชรดูเสียเพชรเดี๋ยวเชื่อเสียเพชรนะครับ เราจะเปิดอยู่ช anel นั้นจนจนกว่ามันจะผ่าแล้วจะได้ห้าดาวไหมนะ เฮ้ยอย่างนี้ขนาดนี้ถ้าเป็นเพชรเปิดนะได้แล้วนะ ไอ้ เฮ้ย ไม่ได้เรื่องเลยเพชร แต่เพิ่งเปิดไปสามสิบกว่าตัวก็ผ่าเยอะอยู่ ใกล้ผู้กันแล้วระเบิดแล้วใช่ไหม เอ๋ผู้การหายากหน่อยเขาตัดงบการศึกษาเดี๋ยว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 ไลฟ์ปิว ยี่สิบใบผ่านไป คิวแม่งนั่งร้องไห้แล้วอะต่ำกว่าหมื่นแล้วนะ ไม่ work ไม่ work แนวนี้ก็ไม่ work ที่มันจะด่าพี่เหรอวะ ที่แม่งคิดในใจแล้วว่าพี่แม่งทำพี่อะไรวะ กลับไปแนวเดิมเออเออเออไปไป มันแนวอะไรนะหนึ่งหนึ่งศูนย์ป่ะ ขูล่อไปสิบ เอ้ย ได้แค่เสียวนะ เอ้ยปลายปลาย เชี่ย เฉียดไปเฉียดมา โอ้โหแต่บวกเก้าพันแล้วอ่ะ เฮ้ยพายแล้ว เชี่ย ได้อยู่สามตัวยังไม่ได้อนุบิดเลย สี่ตัวแล้ว ใกล้เลยเว้ย โห คือมันขนาดนี้มัน เอ้ย มันผ่ายากจนแบบทุกครั้งที่ผ่ามันดูแบบ มันดูกดดันมากเลย เอาค้างเลยเว้ย จะแตก <laughs> อะไรแตกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่แนวนี้ดูดีสุดแล้วนะ เจ็ดพันแล้วอะ เชี่ย ช้าช้า ได้ ทิวแม่งกำหมัดแล้วอะ โอ้ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ก็ผ่าเยอะนะรอบนี้ผ่าเยอะอยู่นะ หนึ่งสองสาม แปดตัวร้อยยี่สิบได้แปดตัวก็ไม่น้อยนะ <laughs> เอ้ยเครียดว่ะ ทีไม่กลัวพี่นะเว้ยนี่คือเต็มที่ คืออยากให้ได้ผู้กันไงคือผู้กันมัน มัน เอ่อผู้กันลมมันน่าจะดีกว่าไฟแล้วแหละแพทหน้าไฟไฟน่าจะโดนเยอะ เคเต็มบ้าน เมื่อกี้ channel อะไรอ่าเปลี่ยนเป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์นะ โอเค ยากกว่าทำ quest อีกไหม โอ้โหสี่ดาวอีกแล้ว เอ้ย แค่อนุบิสมึงยังไม่ให้กู โกรธอ่ะ เหลือแค่ร้อยใบแล้วอ่ะร้อยนิดหน่อยแล้วอ่ะ เกมอะไรเนี่ย เล่นเกมเดียวกันอยู่ปะเนี่ย เข้าใจ feeling คนที่มันรับมาเปิดสกอร์แล้วอ่ะ เอาไอ้อนุบิส กูต้องดีใจกับอนุบิสใช่ไหม อย่างไรก็มาครบว่าสี่ดาว มาแล้วพวกกัน ไม่มาทีวะ ไม่ถึงร้อยแล้วนะเว้ย เออสี่ดาวครบแล้วอ่ะ ผู้กัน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  เครียดมากเลยเนี่ยหาน้ำกินก่อน ไม่มีน้ำด้วยไม่เอาน้ำมา ดมยาดมก่อนก็ได้วะ ห้าดาวเชี่ย เปลี่ยนเป็นแท่นเดิมเออ เปลี่ยนเป็นแท่นเดิมก่อน มันเปลี่ยนไงวะ info ปะ โอเคมันจะได้ขลังใช่ไหม ทีมมีห้าดาวให้อัพปะ อัพดาวอัพดาวเขาบอกอัพดาว อัพ อัพอะไรดีวะไม่ใช่ ไอ ดี เราเราก็จะไม่รู้นะว่าเราจะต้องไปอัพอะไร เราลองทำอะไรก็ได้ที่มันดูแบบ ไร้สาระกันก่อนไหม แต่อัพดาวไม่ช่วยหรอแบงค์ไม่ไม่ได้ไม่ได้มันต้องอัพแบบหกขึ้นหกดาวอะไรเงี้ยแต่เขาไม่ได้เตรียมมา มาครบทุกสูตร ดมยาแป๊บ ชีวิตไม่เคยแบบเครียดอะไรเท่านี่เครียดกว่าทำงานเนี่ย ช้าๆแบบหลังบอกก็แล้วนะ เปลี่ยนแท่นก็แล้ว แนวนี้ไม่ work ไม่ดูเว้ยไปห้องน้ำแล้วงอนตัวอะไรกูไม่สนแล้ว ตัวอะไรวะมองไม่เห็นด้วยนะ มองไม่เห็นด้วยนะต้องเข้าไปดูใกล้ๆ อุตส่าห์ทิ้งไว้นึกว่ามันจะเป็นพวกกันโธ่ เอ้ย มาแล้ว เฮ้ย อย่างไรก็ได้วะ หายเหนื่อยเลย มึง มึงไม่ต้องมาแล้วนะ นั่นไม่ต้องมาแล้วครับ ไอ้ คู่กันคู่กันคู่กัน ไอ้ อย่างน้อยๆก็มาแล้วหนึ่งเว้ย กดดันมากเลยเว้ยทิว มันเหมือนแม่ความรับผิดชอบของหมู่บ้านไหม ไอ้คือคือปกติเป็นคนไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บเลยคือได้หนึ่งใบเปิดตลอดไม่ไม่เคยเก็บสกอร์ใดๆ ไปฉี่อีก เดี๋ยวรอพากันไม่ได้ได้แล้วนะ คือคือเพิ่งไปฉี่มาไงมันก็จะไม่ปวดใช่ไหม <laughs> คือวิธีลุกไปฉี่แล้วได้ห้าดาวมันไม่น่าใช่นะ กูกูไปฉี่ก็ได้ พักแป๊บพักแป๊บ ไปล้างหน้าก็ได้อะ คือหลักสูตรไหนวะเนี่ย ให้สตรีมเมอร์ไปฉี่เนี่ย อ่ะมา เราไปลุกไปกินน้ำปัสสาวะกันแล้ว ผูกกันใช่ไหม <laughs> ล็อกมอนด้วยนะจานเออต้องล็อกมอนกัน แหมล็อกแล้ว แนวนี้แหละไม่ย้ายแล้วรัวจนจบเลยนะทิว มีค้างมีค้างมีค้าง เอ้ย ไม่ใช่เมือง นี่คือแบบเป็นการเปิด stream แบบ สกอร์แบบ private ในกิวด้วยมีแต่คนในกิวมาดู เฮ้ย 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 มัน ทำไมมันดูแผ่วมากเลยวะ เออ นี่คือแบบเอาไปซามูไรตั้งหมู่บ้านได้เลยนะ เฮ้ยมันต่ำกว่าพันแล้วนะเว้ยมึงก็จะไม่ผ่ายกูจริงๆเหรอ กูไม่ไหวกับมึงละย้ายแนวก็ได้ ใบท้ายผู้กันจะพีคมากเลยนะ แต่มาก่อนก็ได้นะ เออมาก่อนก็ได้นะดูแบบไม่อยากลุ้นขนาดนั้นนะ ก็ผ่ายเยอะอยู่นะรอบนี้ผ่ายเยอะนะ ไม่เคยได้มานานแล้วดีใจขนาดนี้จริงๆ แต่ถ้าเป็นของเราเองแล้วเรามาเปิดนะเราไม่ได้เราคงแบบหัวร้อน ทิวได้ก็แบบเย่แบบเย่แบบจางๆแบบพี่คือกูจะเอาผู้กันไง ซื้อให้ได้นี่ควักควักตังซื้อให้แล้ว มันไม่มีขายไง ถ้าซื้อให้ได้นี่แถมจานสีด้วยนะบอกเลย คนละผู้กันแล้วเว้ย เฮ้ยนิดเดียว สาธุเก้าเก้า ผม สามสิบใบสามสิบกว่าใบสุดท้าย สิบกว่าใบสุดท้าย มึงผายเออผู้กัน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  ไม่ใช่มึง เหลือหกใบ เอ้ย สี่ใบ โอ้ย เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ ทำไมเปิดสกอร์มันเหนื่อยขนาดนี้เนี่ย พอแล้วทีนะ แต่ก็ได้เยอะจริงๆนะได้เยอะได้สี่ดาวเยอะมากคือผ่าเยอะแต่มันไม่ให้ห้าดาวโคตรงกเลยอ่ะ อย่างน้อยได้มาวะ โอเค เดี๋ยวต่อไปมาเปิดสกอร์แบบ meeting guild ก็ดีนะดูอบอุ่นดี โอเคงั้นเดี๋ยวไปแล้วนะปิดปิด stream แล้วนะเพราะว่าไม่ได้มีคนอื่นเยอะมากมาย โอเค เดี๋ยวออกเกมแล้วผมไปแล้วนะสวัสดีครับขอบคุณมากขอบคุณมากใครดูย้อนหลัง YouTube ก็ enjoy นะครับ